5 โมง 6 โมงนู่นค่อยขับรถ
ขนาดไม่เมานะทั้งโหนทั้งเบรกอะ
ฮัลโหลค่ะ
<laughs> คนโหนก็โหน
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุภัตตาสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะพี่ดูอยู่ใช่ไหมคะ
พี่ชานนท์แม่จิตติมา พี่เอกอภิญญาสวัสดีค่ะพี่มะขาม
โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะ พี่ จีจี้แซบ จีจี้ชัฟเฟอร์สวัสดีค่ะ พี่สาวบางนา
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
พี่โมเดลพี่ทิติสวัสดีค่ะ พี่กาฝาก ค่ะสวัสดีค่ะ พี่บีบี
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
พี่ชนะชนสวัสดีค่ะ
<laughs> เต่างอย เต่างอย เต่าเต่าเต่างอย เป็นผีฟ้าเอ้ยหมู่เฮาเต้นรำตาแนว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 